Always rolling with them boys, picture me, them boys, picture me แค่เพียงหลับตา Always rolling with คอยฤดูหนาวนั้นกำลังมา
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาถ่ายคลิป เราจะไปรีวิวเจดีย์แม่อุสุนะครับ ชื่อภาษากะเหรี่ยงว่าอะไรครับ
ชื่อภาษากะเหรี่ยงชื่อว่า พอบอลเลโคนะครับ
โอเคครับ
โอ้ครับ
เดี๋ยวเราจะไปให้ดูว่า เจดีย์แม่อุสุนี่มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
Let's go.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ มาถึงที่เจดีย์นะครับ แต่ว่าเจดีย์จะอยู่ข้างบนนะครับ เราต้องขึ้นไปนะ แต่ว่า เดี๋ยวให้ดูครับ แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่างๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาถึงที่ห้องน้ำแล้วครับ ห้องน้ำนี้นะครับ ใครจะมาเที่ยวก็ ห้องน้ำอยู่ ตรงนี้เลยนะครับ มาเข้าฟรีเลยนะครับ เดี๋ยว จะมีน้ำดื่มด้วยนะครับ เดี๋ยวไปให้ดูน้ำดื่มแล้วก็จะขึ้นไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ก่อนเราจะไปขึ้นเจดีย์ข้างบน ก็จะดื่มน้ำก่อนนะครับ
ดื่มน้ำกันนะครับทุกคน
Yes!
น้ำบริสุทธิ์นะครับ โอเคครับ เราจะไปขึ้นเจดีย์ต่อเลยนะครับ
Always rolling with them boys, picture me แค่เพียงหลับตาโอ้ดวงหทัยใจฉันรอคอยฤดูหนาวนั้นกำลังมา
เรามาถึง บาดาสูแล้วนะครับ เราจะขึ้นมาถึง บาดาสูแล้วนะครับเราจะขึ้นไปที่เจดีย์นะครับ ไปครับ Let's go.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงเจดีย์ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้ดูสถานที่ต่างๆนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ
Always rolling with them boys Picture me แค่เพียงหลับตาโอ้ดวงหทัยใจฉันรอคอยฤดูหนาวนั้นกำลังมา ฝูงสุนัขป่าที่บนดอยเพียงเฝ้าคอยให้ฉันกลับมา ทุกๆราตรีใจฉันเลื่อนลอย เมื่อดวงดาวนั้นเริ่มลับลา
โอเคนะครับ เราให้ดูนะครับ เจดีย์นะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ แล้วมีเจดีย์นะครับ แต่ว่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปให้ดูนะครับ แต่ว่าชมบรรยากาศก่อนนะครับ บรรยากาศตัวนี้ก็ ตอนนี้มีลม ถ้าเรามาตอนเย็นนี่อากาศก็ดีนะครับ ตอนนี้นะครับ จะมีลมมาเย็นๆเลยนะครับ สบายนะครับ
ตาเอดีเอ็ม แต่ชั่วโมงแล้วก็สั่นเลย ก็ตาสับพุยตอนนี้ละมาตูโลยาญอคนปาติกุยาญอโดดิมามิญอรินปาติเนกันเดปาสานเม
โอเคนะครับ เราก็มาถึงเจดีย์นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูสถานที่ต่างนะครับ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาให้ดูต่างนะครับ ดูนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ โอ้โห โอเค ดู
Always rolling with them boys Picture me แค่เพียงหลับตาโอ้ดวงหทัยใจฉันรอคอยฤดูหนาวนั้นกำลังมา ฝูงสุนัขป่าที่บนดอยเพียงเฝ้าคอยให้ฉันกลับมา ทุกๆราตรีใจฉันเลื่อนลอย เมื่อดวงดาวนั้นเริ่มลับลา I อุกเมือง When I talk to my dear, when I talk with my packs, I speak high what they real. I have no fear, look how I switching gear, 'cause I'm high and I'm here, try with your ear. ฉันจะบินมาตายตรงหน้าตัก No matter where you are, I'ma be there. ให้ยอดรักเพียงได้คอยเช็ดเลือนและน้ำตา
ครับตอนนี้เราก็ไปรีวิว เจดีย์สถานที่ต่างๆเสร็จแล้วนะครับ คลิปนี้จะมี เท่านี้นะครับ ใครที่ชอบพวกผมนะครับ ฝากกด
ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่
ฝากกดแชร์ subscribe นะครับ มีกำลังใจต่อผมเสมอนะครับ ไลค์กดแชร์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน
Thank you.
โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน นะครับ
โอเค.